โอ้ยสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นี่ คลิปนี้นะคะสาวใต้ก็พามาเที่ยวชายหาดค่ะ ชายหาดนะคะ เป็นอีกหาดหนึ่งนะคะของเกาะลันตาตรงนี้ไม่มีผู้คนมาค่ะแต่ว่าหาดสวยอยู่ค่ะแต่ว่าโอ้ยลมแรงจะไปแล้วค่ะ โอ้ยสาวใต้ จะปลิวไปกับลมเลยค่ะขนาดอ้วนๆพอนี่นะคะปลิวไปกับลมได้นะคะเนี่ย มืดไหมเนี่ย คนไม่มากนะคะหาดตรงนี้นะคะ นี่คลิปนี้สาวใต้ยังไม่ได้เล่นน้ำที่นะจ๊ะ ชายหาดเสียงคลื่นนะคะเสียงคลื่นจะชาวใต้แหละกลองหลังนะ จ้าดูคลื่นซัดสาดไปนะคะ ชัดไม่ชัดไม่โลนะคะเพราะว่าชาวใต้มองไม่เห็นแดดมันแรงนะคะ อันนี้คือประภาคารนะคะ พูดอยู่บนยอด โอ้ ลมจะปลิวแล้ว ลมแรงมาก อันนู้นเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่ง ไม่แน่ใจกันนะคะว่าชื่อเกาะอะไร วันนี้สาวใต้ไม่ได้ลงเกาะนะคะเพราะว่า ไม่มีเรือลงนะคะ ก็ดีมาขึ้น น้องเขาอีกคนหนึ่งว่าเขาไม่อยากไปก็เลยไม่ได้ติดต่อเรือไว้นะคะพอมาว่าเช้าก็บอกว่าเขาอีกไปเอาว่าไม่เรือแล้วเลยค่ะ อันโน้นเป็นภูเขา มีทะเลกับเขาและเรา เรือกำลังจะออกนะคะ ต้องจับกองซ่องมือแบบไม่อยู่นะคะลมมันแรงแรงนะ อาจารย์วันนี้ทริปนี้นะคะสาวใต้ก็พามาเล่ ทะเลพามาเล่หาดชายหาดสวยๆนะคะ ใครชอบโอ้ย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  ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้สาวใต้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันกี่ไปแล้วมันกี่ไปแล้ว ลมแรงมาก คลิปหน้านะคะ สาวใต้จะพาไปเที่ยวหาดตรงไหนในเกาะนี้นะคะเดี๋ยวตามกันไปดูเลยจ้าตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายลมแรงมาก เดี๋ยวไป บ๊ายบาย